โอเคครับวันนี้นะครับวันที่ 31 มกรานะครับวันฮาโลวีนนะครับ
จะบ้า
เอา
เฮ้ย วันวาเลนไทน์หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เป็นวันเกิดนะครับของ คุณ
ณัฐวุฒิชัยโยครับ
ณัฐวุฒิชัยโยนะครับ
โอ้ฮิว
มีโหย ครับก็วันนี้พวกเราก็สโมก็มาอวยพร วันเกิดให้กับเพื่อนคนนี้นะครับ ก็เริ่มเลยละกันใคร
งี้แขกพิเศษของเราวันนี้ครับคุณกิตนาแก้วทองครับ
เกี่ยวอะไรวะ
ขอบคุณครับผม
เชิญคุณกิตนัทก่อนเชิญคุณกิตนัทก่อน
ครับก็
ขึ้นบนเวทีแล้วกล่าว
ขอให้เพื่อนโอมเห็นขี้เกียจช่วงนี้ก็ขอให้เลิกเครียดได้แล้วแล้วก็ มาเรียนบ้างอาจารย์ไล่ไป drop แล้วก็มีความสุขมากนะครับ
เป็นความแค้นส่วนบุคคลนะครับวันนี้เราไม่
ไม่เกี่ยว
มีอะไรในใจจะบอกหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่มีครับไม่มีครับเอ้ยขอให้เพื่อนมีความสุขครับแค่นั้นแหละ
มีความสุขอะไรฮะ
เอ้ยกับจูนครับ
ครับดีครับดีชอบครับ
ไม่ได้เตรียมมันมาก่อน
ดีครับดี
คิดสดครับคิดสด
ตรง
ต่อไปครับต่อไป
เอาต่อไป
ไอ้กองให้กองแขกพิเศษ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ทีหลังครับ
ทีหลัง
ให้ลูกเมย์ดีกว่าลูกเมย์ลูกเมย์ลูกเมย์
บอย
ก็ ขอให้โอมีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตื่นเช้าๆหน่อย ตื่นมาอย่า on เฟซนาน รีบๆหน่อยกระตือรือร้นหน่อยนะครับ ครับ
เอานะนะฮะ
ของผมก็ เดี๋ยวนี้ก็อาจจะ ทำอะไรไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ครับ ก็อาจจะไปสมหวังกันอีกทีเดือนมิถุนายนนู่นเลยครับ
เดี๋ยวแล้ว
จูน
ก็ขอให้ โอมมีความสุขมากครับ ก็ เรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่ก็ลดบ้างนะครับ เป็นห่วงครับ
น่ารักอ่ะ
ครับผม
ใช่
ก็ขอให้โอมีความสุขนะสมหวังกับทุกสิ่งแล้วกัน ไม่ว่าจะ จูนหรือเรื่องเรียนแล้วกันนะครับ
เฮ้ย
ขอให้มีความสุข
อ้าวดับเลย
ขยับ
ปังเอาหมดแล้ว
ไม่ต้องเขี่ยครับ
คนนี้คนพิเศษฮะรู้ความลับเยอะมากฮะรู้ว่าเขาจะหลุดมากี่คนครับวันนี้ทั้ง1 2 3 4 5จะหลุดชื่อมากี่ชื่อฮะ
ครับ สำหรับเพื่อนโอมนะ คนที่ตัดได้ก็ตัดนะครับ จริงจังกับใครสักคนดีกว่าจริงเชื่อกูเฮ้ย ครับ
ประสบการณ์ตรงด้วยฮะฝากข้อคิด
ยี่หนู
ก็ขอให้เป็นโอมมีความสุขนะครับผม
ในวันนะ
ในเดือนมิถุนา
เฮ้ย
ใน วันที่31 มกรานะครับผม
วันเดียว
เจอ จะเขี่ยแผลทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เออก่อน
ก็ ขอให้เพื่อนโอมมีความสุขมากๆและสิ่งที่อยากจะบอกคือเปลี่ยนเสียงนาฬิกาปลุกได้แล้ว
ตื่นทุกวัน
มึงไม่ตื่นแต่เพื่อนตื่นหมดนะครับ
ดังสองชั้นจริงๆ
ครับครับ
อะไรนะ
ไกด์อะแบงค์
เธอรู้บ้างไหมอะไรนั้นหรือเปล่า
นั่นแหละครับประมาณนั้นแหละครับ
ที่ไปอยู่เวียดนามนั่นแหละ
ใช่
ใช่
นั่นประมาณนั้นแหละครับ
ก็ บอกอะไรไม่ถูกครับก็ เลิกเหล้าเลิกบุหรี่
KMUDC
เอาคอนเซปต์เลย
ดูแลสุขภาพด้วยนะฮะแล้วก็ตื่นไวๆ จะได้ไม่เข้าเรียนสายจะได้ไม่ FE อีกหลายวิชาฮะ เป็นห่วงครับ
ของไกด์ก็เหมือนกันครับก็เห็นมีทั้งบุหรี่ด้วยเหล้าด้วยอะไรเงี้ยก็อยากถ้าเกิดลดได้ก็อยากให้ลดเพราะว่ามันก็ดีกับสุขภาพตัวโอมเองแล้วก็เรื่องเรียนก็พยายามอย่างที่เพื่อนบอกเลยเพื่อนคนก็ให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกันมีอะไรที่มันแบบว่า อยากจะพูดก็พูดกับเพื่อนทุกคนได้ แล้วก็อยากให้เขาเรียนเยอะๆตั้งใจเรียนด้วยเพราะว่าจะจบแล้วนะครับก็แล้วก็เรื่อง นั่นแหละก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เรากันไม่ว่าจะเลือกใครก็ขอให้สมหวังกับคนคนนั้นแล้วก็ขอให้เขารักโอมแล้วก็โอมรักเขาด้วยเหมือนกัน
เลือกได้แล้วครับเลือกได้แล้วเลือกได้แล้ว
เลือกได้แล้ว
ได้แล้วนะครับ
ที่รู้จักเรารู้จักจูนคนเดียวนะคนอื่นเราไม่รู้จัก
อะไรนะครับอะไรอะไรชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ว่า
นั่นแหละไม่เป็นไรไม่เป็นใครก็ขอให้รักโอมและโอมก็รักเขาขอให้โอมมีความสุขมากๆในวันเกิดปีนี้ก็แล้วกันนะครับแต่เพื่อนสโมก็ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to โอ
เฮ้ย
ดูอยู่
เอาเค้กมา
จริงจริงๆแล้วมีเค้กอยู่ที่สโมด้วย
มึงไม่มาสักทีแล้ว
เอาเค้กมา
เดี๋ยว
เขามันไม่มาสักทีเค้กก่อน
เฮ้ยเทียนเดี๋ยวเทียนก่อน
ต้องเทียนด้วยฮะ
ไม่ต้องปัดหรอกไม่ต้องปัดหรอก
เฮ้ยเทียน
โอ้
เฮ้ยอันนี้เทียนนะ
ไม่โทรตามมา
โตตามยังไงเรา
อยู่ไหนล่ะ
มันต้องมาอยู่แล้ว
เอิร์ธมึงเก็บไว้ไหน
ไอ้ตรงผ้าม่านข้างๆเอิร์ธอ่ะ
ที่โต๊ะบ้านไหนอ่ะ
ไอ้ที่โต๊ะปลาไหลครับ
นี่ถ่ายอยู่เนี่ยนี่ถ่ายอยู่เนี่ย
ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ครับ ตอนนี้
เอา
ยีรับตก
สงสัยโอม
เพื่อนโอม
โอมไปฉลองใครหรือเปล่าครับตอนนี้เวลาเที่ยงคืน
43
43 นาทีฮะเที่ยงคืน4 นาทีตอนนี้เพื่อนโอมไม่อยู่สโมฮะรออยู่ที่สโมรอทนไม่ไหวนะฮะเราจะจุดเค้กออนไลน์ฮะ
เราจะแยกย้ายกลับบ้านแล้ว
เราจะกลับแยกย้ายกลับบ้านแล้วฮะ
กลับไปนอนกันแล้วครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสายโอกาส FE สูงอีก พรุ่งนี้เขาเรียนด้วยนะฮะ
ท่านประธาน
เขียนภาษานะ
นี่ฮะเป็นรูป
ทำเงา
ก็อาจจะไม่ชัดนะก็อาจจะไม่ชัดนะฮะ
เขียนว่าอะไร
เป็นรูปหัวใจ
อ่านหน่อยเขียนว่าอะไรอ่ะ
รักจู
รักจูนอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยขอให้โอมจูน รักนิรันดร์อะไรไม่รู้นะฮะ
ทั้ง
จูนจูนโอมผมก็ไม่เข้าใจกัน อันเดียวพอ
ครับไปแค่ครับ
ท่านประธานในพิธี
ปิดไฟเลยปิดไฟเลยปิดไฟเลย
ปิดไฟปิดไฟนะครับปิดไฟปิดไฟ
เชื่อ
เป่าแล้วใครเป่าอ่ะ
เป่าผ่านวิดีโอ
เราตรงนี้เลยออนไลน์
เป่าไหม
ท่านจุดเลยฮะ
ปิดแค่ตรงนี้พอนะ พอแล้วเดี๋ยวมันมืดพอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวไม่เห็นผม
มองไม่เห็นกู
รออีกรอบใช่ไหม
รออีกรอบครับ
โอเคมา Happy
birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
โอ้
เอาโอเคมาแล้วครับช่วยเป่าแล้วกัน หนึ่งสองสาม
แหม่
เฮ้ย
เอา ได้ยังไง
โอเค เรียบร้อย มีความสุขมากๆนะครับ
โอมไม่ต้องตัดนะฮะโอมรอไปตัดวันงานแต่งงานทีเดียวเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นเทียนผู้เปล่า
เอ้ยทีรุ่นไหนเนี่ย
เดี๋ยวโอ่งขึ้นนะ
เดี๋ยวมันก็จะเดี๋ยวมันติด
นะ